ดวงให้เฮ้ย
เนา น่าจะว่างานกวดตู้แล้วก็อันเลอะดุงแล้วก็เลอะอันเน่า
อืม
เอ
เด้เออ
อว่าเนาะเนาะ
วันเน่า
อืม
อ่ะสาธุสาธุสาธุเด้อเนี่ยนุ่งเท่าประกำตรวจประกำไม่เนี่ยตรวจมอสุกตรวจมอมีตรวจมอปลา
สาธุ สาธุตรวจเอ้ยหมด
ตรวจมอแก้วมอหนุ่ยมอมามอหมากมอเมามอเต่ามอเจียงกระบายเจียงกำลวงเจียงตังมอสะดำมอสะเดียงตังมอมะมอจ่าตังประกำลวงประกำสุประกำแซ่
อืม
ตั้งเจ้าที่เจ้าทานตั้งเจ้าบ้านเจ้าเมืองตั้งอเปาะโซโคกโตโอ้ยแน่ก่อนเจ้าไอเจียงจะเสริมดวงเสริมบารมีบะบุญไอจูเหยียบย่ำนะลูกเฒ่าแม่เฒ่านะป้ายเอ้ยไอจู
บ่ บ่ได้เหยียบย่ำดอก
อ่าเสริมดวงเสริมบารม
เออเสริมดีวง
อ่อนนะจุแตนกระแตอ่อนเน่าในอ่อนอยู่เย็นเป็นสุขเด้อเออพระแม่ธรณีก็ได้ก่อนเจ้าว่าบืนไปนังจู
ให้ซุ่มให้เย็นอืม อยู่แต้นดอกอืมบ่ได้ประมาท
ประมาทเออเด้อก่อนเจ้านังจูเสริมอ่อนเน่าจื้อ
แม่นอยู่
ปกปักรักษาคุ้มครองเราได้เสน่ห์อ่อนเน่าก็แต่ความสุขความเจริญเด้อเสน่ห์เชิญเด้อลูกเฒ่าประกำตัวประกำเอ้ยจูแน่
เออเฮาก็บ่เคยเห็นคือกัน
น้องอ่อนจ้าอ่อนงวดได้เน่อืม
เออ
เอออันจ้าอ่อนงอยเด้ออนุ
เออ อ่อนจ้าอ่อนงวด
ไผก็เดี๋ยวจังหวัดไปเท่าเด้อเขา
อนุอาแมะแล้ว
อืม
ตัวจังหวัดก่อนเจ้า
เออ
กันเกลียเฮ้ยอืม
เด้อเขาชนมาเท่ามาก็เดี๋ยวแน่
เออ
กันเกลียเฮ้ย
แน่แน่อืมจังหวัดจ้าเด้อ
เออเตรีย เออมอยมาจ้า
ตะห้ำ
อืม
ดัง
สา
จะเอาผักอยู่
ธุอ้อยก่อนเจ้า
มาแม่งไออ่อน
โนสุขสบาย
เออ
เจ้าว่าเจ้าว่าถ้าเกิด
มา
เอ่อบางมี
อันยิงตะก็
ให้
สีสุข
เกิดมา
อยู่เย็น
เนาะ
จังหวัดเปิ้ล
เอออยู่มีสีสุข
เมื่อเลี้ยงตรงกีอ่อนตานั่นนะ
เอ็นเอ็น
เออ
เอออืม
คือเฮ้ย
สองคือตัว เออ ไปใส่บนไดบาดนี่ โอ้
เออนั่นแหละใส่ข้าวใส่ไก่นั่นแหละ
ถอยถอยจะได้ถอยถอยจะได้ แต่กูเบียดให้เกิดประกันกำมันเนาะ
เอออ่อน อนุอาเมะจ้า
กูเบียด เข้ามาเข้า
ก็มันอนุใหญ่กินแล้ว
อืม
เออ
อนุทวดทีเฮย
เกิดกำมัน ให้เกิดกำมันปวดให้หาย
อืม อืม
เออ แต่หน้ายายเขียว
มาแต่ตะหำ
มาจะทำ
แต่หามหานี่มาบังคับกินเหล้ากันแต่เช้า
นี่นะ
โอ้สิ
ได้บตักให้กิน
อย่ามาเว้า
ถ้าใครกินยายผมไปเอาของยายใส่มาสองร้อยกว่าบาท
คันเฮ็ด คันเฮ็ดงานคันเฮ็ดงานบ่มีเหล้ามียามันสิเป็นเหล้าบ่เป็นงานบ่
อืม อืม
ขาดบ่ได้เด้หมู่
พ่อใหญ่หาม
เอ
นี่ของศักดิ์สิทธิ์เด้นี่
กู
อของศักดิ์สิทธิ์เนี่ยตั้งแต่ค่ายก็ยังมีเหล้ามีเบียร์
โอ้ขาดบ่ได้เด้เฮ็ดหยังก็ต้องมีหมดทุกอย่างเลย
เจ้าคิดนี่ยัง
พ่อใหญ่หำมันบอกกันแต่เช้ามา
อ้าวผม ผมเว้าให้ถูกได้
โบกัน
ถึกแล้วถึกแล้ว
มันถึกอยู่
สาธุเออพ่ออาแม่เอ้ย
เออจุลาวยิงลาวเตจุจาจุงวันจังกวนเจ้าจูอุดมสมพรอันกวนเจ้าได้แน่พญายก
เอองอย
เด้ออนุเสกอยู่เต้นเต้นเตอัน
ู เออลูกเฒ่ากูเนา
อ่า
เออ
บวย
อันจู
อันกูเต้น
จาก
คำ
ลุงอ้อน
่อนเจ้านะบวยจา
คูณ
ตั้งแต่
ว่ากตาเกิดแล้วก่อนเอายักแอเจียงจูเสริมดวงเสริมบารมีเรายักอันแอเจียงจูสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบบ้านเนาะอันไหนซุ่มอันไหนเย็นเด้อ
เออสาธุให้ขับคูณให้เรา เออให้ชุ่มให้เย็นให้เราให้คำให้คูณ
เชิญเด้อลูกเฒ่าประกำตัวประกำโอ้ยเชิญเด้อแน่
เอ
ลาวยิงลาวเตแล้วจุจาจงวันจังกวนเจ้าจูอุดมสมพรอันกวนเจ้าในวรวเจรสมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกัดบนขัดอยู่ในกัดบนควงก่อนเจ้านาจะกูเมืองนอกเมืองนากันจะต้นเสียต้นแม่ต้นดูแลต้นสมสาคุ้มครองนาวันนะบวยเจ้าว่ากตาเกิดมังมีสีสุขอันบืนพระจูดดล
อ เออสาธุ เออ ดาราเออบืนพระดาราเด้อ
ร้อยล้านพันล้านเด้อ อืม เออบืนพระดดล
เออแต่บืนดาราเลยก็จะออบนะเฮ้ย
วันนี้นะเปิดบ่
เออเกียร์นะเฮ้ย
อืมเสียหา
เออ นี่แหละคุ้มครองลูกหลาน
โอ้นะเปิดบ้านเอาเนี่ย
เอ
อันนี้เนี่ยก็
อ
เออ
เบิกซอยนี่ขาดมานที่พงเจ
สงสัยเองมันโซ่ชำนาญบ่เรื่องแกเอาเรื่องเบิกแล้ว
แม่เปิดอ่อนไหม
เออ
เอา
กัดปุ๊บเอ้ยจริงนะ
ก็ได้นะครับก็ไทยไง
เนี่ยฉันกินนาง
เออ
แถวดีครับไปเลยอาซ
ดุ้งกูเด้อ
สาธุ
าธุนุเทาโอ
เออลูกเอ้ยงอยเด้อเนี่ย้
เออ
ยเนี่ย
เอองอยเดิน
งอยงอย
อ่ะ
เท่าเด้
เด้อเขาสุขเขาบ้าน
อ
มักบลอง
เขาเงิน
เออเจ้าที่เจ้าทาง
มักบลองมักน้ำส้มน้ำหวานอ่ะเชิญเด
เออประก้รรมประกรรมอาเจียงประกรรมอะไรก็ไม่อ้อยคอกไม่อ้อยรั่ว
อเนี่ยนุเทาประกำตัวประกำนุเทาตู้นุเทาทรงให้ก็ได้บนาบนายเตรียโอ้ย
เขามากันเลยงอย
เด้อ
เออตั้งเตรียโอ้ย
เด้อเนี่ย
เออ
อืม
คนเจ้ารัวซีเอ้ยเมียนเอ้ยเกิน
นุเทาเมาให้ตวดเมาให้บนาบนายอ่ะเชิญเด้อจุจาจงไว้เด้อเนี่ยจูอุดมสมพรอันกรอันเจ้าเด้อ
มันถ้าแต่ตันรกตันไรตันตราก็จีนับถือระบือระเบยระบือลือซา
จุจาจงไว้จูปก
ดังอ่ะนุ่มเสก
เอ
ปักรักษาคุ้มครองกันเจ้า
เด้อนุ่มเสก
ออาเสกเด้อนุ่มเสก
ได้แน่อืม จีบนากันระบายระบือจีบนากันระบือลือซาเด้อจีบนากัน
นุ่มเสกมาเจือนอ้อยอ้อยเมียน อ้อยเมียนโชคเมียนเลียบเด้
นุเท่าประกำตัวประกำต้นเสียต้นแม่ต้นดูแลต้นสมสาคุ้มครองกันเจ้ากันเจ้าจะว่าเวียว่างานกันไหนก็จูเสริมดวงเสริมบารมี
อ อืม อืม ทำไมอ้อยเคาะ อืมทำไมอ้อยเคาะทำไมอ้อยลัวเด้อ
จูเสริมกระแตเนาบันนี้ก่อนเนาจะเงียบจะงอมมันอายุเย็นเป็นสุขเออ
เอ อสาธุอายุเย็นเป็นสุข
เอออันนวลาจะสมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างเลยบ่แม่นไปบอกแก้วไหนว่าลือๆได้แหน่
ไอ้คำไอ้คูณ เออ เออแมนเบา
สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบบ้านนะไป
แมนสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบบ้านต้องมีต้องคำต้องคูณเออสาธุเออ
เอาเงินล้านมาเหยียบเงินให้แกอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ เออย้อนกันบนคัดบนควงเด้อในจูอนุโมทนาจูร่วม
เออ
ออนเซนออนปนนังอ่านัง ก่อนนังเจ้าไงแน่เด้อในจูเด้อเชิญจูเด้ออืมจูจ้าจังไว้อ่ะ
เออ เออสาธุเออเอาง้อยหนูเท่าเอ้ยงอย
นูเท่าโอ ยแน่งอยแล้วงอยเตือนเด้อแน่จ้าแล้วจ้าเตือนเด้อแน่จูอุดมสมพรอ่ะพะไง
เออจ่าเด้ องอยจ่าเด้อ
จะยาบ่อยนูเท่า
เออ
นังโน่เอ้ย
เออ
เออมา
อืม
มันว่าแต่
บดอยู่ดองเทิน
มันถ้าแต่ตาโซอาโตตา
เออ
ส
โอ้ย
เอา
าธุ
เจ้าที่เจ้า
โตเอ้ยเนี่ย
ตาเจ้าเตราะเจ้าแสรทั้ง
ทางเจ้าบ้านเจ้าเรือน
พระภูมิเจ้าที่ทั้งพระแม่ธรณีจึง
เออให้ปกปักรักษาลูกหลานให้อยู่ดีมี
เท่าเมาก็ได้
เออตั้งเตรียวโอ
แห้ง เอ้
ย
อเตรีย
อืมจูจ่าจงไว้นังก่อนนังเจ้าจูอุดมสมพรนังก่อนเจ้า
เออคมทุกใหญ่ได้คมไข่อย่าให้มี
เดินทำกรรมเอ้ยเนี่ย
เออจีบนากันระบายระบือเออจีบนากันระบือลือซา
เอออ่าระใบระบือเด้อเออเนี่ยนุ่มซิก
เออจูจ่าจงไว้เด้อปกปักรักษาคุ้มครองจวนเสนนปอนนอนบัวจาว่ากระตาเกิดใด
อ่านุ่มซิกหมดเชียน้อยก็ไอ ให้มีบารมีเด้อ
เออจีบนากันระบายระบือใด
เออจะนับถือ เด้อระใบระบือลือซาตัวนาตัวใน
อืม จีบนากันระบือลือซา
คนนั้นเอาปลิงไว้ลง
เออ
อ่ากวยนานับลิงนับลองกับมักน้ำส้มน้ำหวานงอยน้ำส้มน้ำหวานเด้อหนูทำไม่เท่าเอ้ย
อ่า เออควรไปลิงงอยบังกับงอนน้ำส้ม เอองอนน้ำส้มน้ำหวานเด้อนุอาแม่เอ้ย
เออเชิญเด้อหนูทำประกำทวดประกำเอ้ยจุจาจังงอยแน่
เอ อ เมียแต่เชียละออเมียแต่ออบออบเฮ้ย
อ่อนโจกอ่อนชัยอ่อนเส้นอ่อนพรก่อนเจ้าก่อนเจ้าหน่อยจีบอยจากูเมืองนอกเมืองนาหน่อยจีว่าเวียว่างานหน่อยจีกัดครอบครัวมูตุกะ
เออ ออยบืนปลาดาดาล
อ่อนเอาบืนปลาจูดดลเด้
เอ
อเออจู
อสาธุออยรวยรวย
อุปถัมภ์คำชูครอบครัวจูดูแลนุดูแลแม่อ่ะ
อ่าดูแลนุดูแลแม่
เออ
งอยเอาเจ็บจุน
อืม
เอ
งอย
เอ
อ
จับเจ็บจุน
อ
งอยแล้วงอยเตือนจ้าแล้วจ้าเตือนอ่ะเนาะอ่ะ
เออ เออจ่าแล้วจ่าเทินจ่าจน
อ่อนเท่า อ่อนเท่าเกลมย่อง
เออแกลมเลยลูกเฒ่าเอ้ย
อ่อนกระชุกกันลับ
เออ
อืมอันกัดจบกัดรับอันกัดจบกัดชัยอันกัดแต่
เด้อ
เออ
ความสุขความเจริญที่ปัวบรรณากะ อันชนะหมู่ชนะคณะอันชนะศัตรูชนะมารนะเนาะ
คมทุกข์ใหญ่ได้คมไข่อย่าให้มี
นุ่มเสก
ให้มีแต่ความสุขความเจริญนุ่มเชกมาเหยียบให้แล้วโอ้บ่แม่นธรรมดาได เออ สิบบาทชาหาบ้านลือไดกว่านุ่มเชกมาเหยียบ
นากะอันโดนแต่ต้นแม่เออนะ
เออยากนะ
อันในส้มฝีมือเด้อหนุ่มเสกเสกใส่เงินใหญ่ไล่มากองเสกใส่ทองไก่ไล่มาเต็มบ้านเต็มเฮือน
เออ เชก เต็มเฮือนเลย
เต็มเหล้าเต็มคือเต็มกระเป๋าอึ้งตึงอึ้งตึงอึ้งตึงกระเป๋าไว้ใส่กระเป๋าเออ
เออฟังว่าซื้อเสกเห็นเสกเอาเงินได้เงินเสกได้ทองได้ทอง
แม่นเสกแต่ได้ใจมุ่งมาปรารถนาทุกประ
จอยมากินในมึงอ่ะ
ใช่
มีแต่ มีแต่ตระกูลเฮาเนาะ
เออเข้าป่า เข้ามา เข้าจำป่ามาเข้าจำปีมาอยู่เบ้อจ้ะ
ข้างไกลจะได้มางามอุบาทอุบายแท
นั่น้ เออ
แข็งจะดึงเนาะ
รวยรวยฮอดรวยฮอดเท่าตายไปเลยไปยัง
ไอ้ผมบอกนะเออ
รวยฮอดเท่าตายไปเลยนี่
เด้อละเอ้ย
งามแห้งโพดไหม
ฮะ
ไก่อ้วนงามเนาะเออ
เอ อ อ้าวไม่ลีดิ
หาบ่มีดอก
เออ นั่นขอดน้ำอีก
โอ้มันงามแห้งไหม
เออ
นุ่มเสกเอ้ย
ขอด
เออ
นุ่มเสกเด้อ
เงินตีน่ะขอดเงินขอดทอง
เออขอดเงินขอดทองอีก
เอ้ยเนาะนุ่มเสกเอ้
เออ
การคุยนะซ้ำรวย
ยนุ่มเสก ห้อง
พุ่นแล้ว
อ๋อเฮ้ย
อ๋อมัดแต่ซ้ำซ้ำนี่แหละบ่ซ้ำซ้ำนี่เฮ็ดจังได๋บ่เจ็บบ่ไข้
เออ เออ
แข็งจะดึงอยู่
บ่เจ็บ
โอ้ยเฮ็ด
บ่ไข่หัวบ่เกลือเด้อ
เออบ่ไข่บ่ป่วย
ไข่น้ำมูได้
พิษ พิษอย่างเดียวว่ายายท้องเว้าดู
โอ้ยโอ้ย
อ่ะก็ว่าดู
กันไปเว้าจริงเนาะกันไป
ก็รอดู
ต้นกลางกล้วยเนี่ยโอ้ ซ้ำซ้ำ
บ่ไข่เด้อ
บะอีบะตะกองบะ ไอ้นายจีเบิ่งไว้ในฮอนเดียคือเบิ่งถึงอันไหนบ่
หมูเขาไข่ หลายเทื่ออยู่
หากบอกขาดก็ได้กำลัง
มันมันมีหยัง
ซ้ำเด้อซ้ำแน่เนาะแน่นอน
ครึ่งกลางกลาง
เอออื่นก็เขาแห้ง
ครึ่งกลางกลาง
คันคันว่าว่า
นุ่มเสกเรียกพวกให้ว่ะ
เออคันว่าเรื่องสูงนี่สูงกว่าเขา
เจ้าซ้ำเกิน ซ้ำเกิน
ทำเฮ้ยเอาเอ้ย
เออ
โอ้ยซ้ำซ้ำซ้ำงาม
เนาะ
ซ้ำซ้ำ
แห้ง
ก็เด้อบ่ก็เด้อ
ซ้ำ อ่า
บ่เจ็บบ่ไข้บ่ทุกข์บ่ยากบ่มีแนวยากจัก
เออ
แม่งคือบอยมีนอะไรนะใส่แห้ง
อย่าง ถึงงามถึงอ้วน
มีนดาบน
ถึงใหญ่
งามงาม
อืม
มึงดะมึงน้อง เออแม่เด้อพี่ใหญ่เอ้ย
ครับผม
เออ
แม่
มีจะเขาตายเขาอะ
มีจะเท่าคนละให้ให้ก็ได้แต่ให้ก็นับถือแซมชายเฮาเนี่ยเอ
นางบอนสร้าง
ค้รับ
ยเออก็เบิ่งพี่เบิ่งน้องเฮานี่แหละ
เออ
อืม
โอ้จะเฮ็ดจังไดเนาะเออหมดสำนี้แล้วครับ
โอ้งามแล้ว
เนอะแข็งกันนึงเนาะ
เออ
โอ้บอก
เบิกคุยถ้าออบเฮ้ย
เออ
อ๋อค่ะ
เออออบเฮ้ย
บอกเว้ยบุกไรโอ้ยนั่นนะอันนั้นดาแป้งนั่นเฮ็ด
สับคั่น